ต่อไปผมจะให้ดูส่วนของการติดตั้งแอปพลิเคชันนะครับ ก็แอปที่ใช้นะครับ ก็อันนี้เป็น iPhone นะครับ ก็ search คำว่า Blackvue นะฮะ นี่ครับ มันก็จะมีขึ้นมานะครับ แล้วก็ install เป็นตัวบนนะฮะ install ไป มีทั้ง Android ทั้ง iPhone ครับ iOS มีหมดนะครับ ในส่วนของที่ test ให้ดูนี้จะเป็นของเอ่อ iOS นะครับ มันจะมีสองตัวนะ ให้เลือกตัวบน เพราะตัวล่างจะเป็นของกล้อง Action นะครับ ไม่เกี่ยว จะเป็น Blackvue ตัวบนที่เป็นสีนะฮะ แล้วกด Open อันนี้ก็ install app เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาดู โหมดต่อไปเป็นโหมดฟังก์ชันการใช้งานนะครับ ส่วนของการใช้ส่วนของโปรแกรมนะครับ เราเข้ามาในส่วนของโปรแกรมนะฮะ คลิกคำว่า Blackvue เข้าไปนะครับ ตอนนี้ยังเข้าไม่ได้นะครับ เพราะว่า มันต้องเซตส่วนของค่า Wi-Fi ก่อนนะครับ ถ้าเกิดเป็นส่วนของ iOS นะครับ ให้เราทำการออกมา หน้า Home นะครับ เข้าไปส่วนของ Setting แล้วก็คลิกส่วนของ Wi-Fi นะครับ จะเจอส่วนของ Wi-Fi ของตัว Blackvue ให้ทำการเปิด Wi-Fi ของ Blackvue ก่อนนะครับ ด้วยการ กดปุ่ม เล็กที่ส่วนของด้านข้างเครื่องนะครับ มันจะบอกว่า Wi-Fi on นะครับ เมื่อ Wi-Fi on เดี๋ยวมันจะมีส่วนของ Wi-Fi ขึ้นมานะครับ นี่ฮะ เป็น ดี อาร์ หกห้าศูนย์ จี ดับเบิลยู ฮะ คลิกเข้าไป แล้วให้เราใส่ password password ก็คือคำว่า Blackvue นะครับ B L A C K V U E นะครับ กด join เมื่อกด join ให้รอจนส่วนของ Wi-Fi เป็นเครื่องหมายถูกก่อน นะครับ แปลว่ากล้องได้ connect เข้ากับส่วนของ ตัว มือถือเรียบร้อยแล้วนะฮะ หลังจากนั้นให้เราออกมาที่โปรแกรมเราเข้าไปในส่วนของโปรแกรม Blackvue ได้เลยครับ ให้กดคำว่า Blackvue Wi-Fi นะฮะ คราวนี้มันจะสามารถซิงค์เข้ามาได้เลยนะครับ ผมจะเปิดดูส่วนของ Real Live Time ให้ดูนะฮะ นี่นะฮะ นี่เป็นภาพสดนะฮะ มาดูที่ตัวกล้องกันครับ เดี๋ยวเลื่อนมาที่ตัวกล้องนะฮะ นี่ฮะตัวกล้องอันนี้ตัวกล้องนะครับ นี่นะฮะ อันนี้เป็นส่วนของนี่เห็นหน้าตัวเห็นหน้าอุ้ยออกมา อันนี้เป็นส่วนของ กล้องหน้านะครับ เราสามารถดู playback ได้เลยไม่มีกระตุกแน่นอนฮะลื่นไหลเพราะว่าส่วนของ Wi-Fi เขาได้อัปเกรดมาแล้วนะฮะ ลื่นไหล smooth นะครับ มันจะแยกโหมดเป็นส่วนของ front กับ rear นะฮะ สามารถเลือกดูได้เลย อันนี้ถ้าเกิดเรากดไลฟ์เราอยากดูกล้องส่วนของกล้องหลังนะฮะ เราสามารถกดตรงนี้ได้ มันจะสลับกล้องกันนะฮะ อันนี้เป็นส่วนของ กล้องหลัง นะครับ ถ้าเกิดเราจะสลับเป็นข้างหน้าเรากดอีกทีหนึ่ง อันนี้เป็นส่วนของกล้องหน้านะฮะ สลับกันไปมาได้ นะครับ ในส่วนของส่วนของโปรแกรมเราสามารถ playback ได้ทั้งหมดนะฮะ จะมีให้เลือก playback มากมายนะฮะ N คือการบันทึก ขณะขับขี่ทั่วไปนะฮะ คือไม่เกิด G sensor อันนี้มันจะวนทับไปเรื่อยๆ ส่วน E เราสามารถกด E ได้ E ก็ส่วนของเข้าส่วนของ Event นะครับ นี่ฮะ เราสามารถเลือกเป็นอันๆได้นะครับ แล้วก็ P ก็คือ parking ก็คือ ขณะจอดนะครับ ส่วนภาพเราสามารถกดค้างนะฮะ แล้วเราสามารถ copy ลงใน memory card ได้เลย ถ้าเกิดเราอยากเซฟไหนไว้นะครับ การ config ค่า นะครับ ก็สามารถตั้งค่าต่างๆได้ โดยที่กดที่ App Setting เนี่ยนะฮะ ไม่ใช่กดที่ Firmware Setting นะครับ มันก็จะมีบอกเลยส่วนของ Time Zone นี่เป็น Bangkok นะครับ คือเวลาในเมืองไทย Resolution เราสามารถเลือกได้นะ ให้ต่ำลงมาได้นะครับ ก็จะกินพื้นที่น้อยลง Quality เราสามารถเลือกเป็น Highest คือสูงสุดนะฮะ Brightness ความสว่าง อันนี้แล้วแต่เราเลือกนะครับ Normal Recording ก็คือการบันทึกทั่วไปนะครับ Voice Record สามารถเปิดปิดปิดได้ Date and Time Display สามารถเปิดปิดได้ Speed Display เราสามารถเลือกเป็นกิโลหรือไมล์หรือปิดก็ได้นะครับ Normal Recording Unit จะมีให้เลือก สาม หนึ่ง สอง สาม นะครับ Event Parking ก็มีให้เลือก หนึ่ง สอง สาม เหมือนกัน Auto Switch to Parking Mode เราสามารถเลือกได้เวลาเราจอดรถกล้องจะสามารถ switch เข้าสู่ Parking Mode ได้นะครับ Sensitivity Setting ก็จะเป็นส่วนของ G Sensor นะครับ เราสามารถตั้ง ความ Sensitive ได้นะฮะทั้งหมดเลย Motion Detect ก็สามารถตั้งได้ Speed Alert Wi-Fi Auto Auto Run ก็สามารถเปิดตั้งได้เลยนะฮะ S S Login S S I D ก็สามารถเปลี่ยน password ในการ login ได้นะครับ อันนี้เป็นส่วนของ Enable Recording Status แอล อี ดี ก็ตัวกล้องยังมี แอล อี ดี บอกสามารถเปิดปิด แอล อี ดี แอล อี ดี ได้นะครับ และอื่นๆอีกมากมายนะครับ ตรงนี้สามารถดูใน manual ที่เป็นภาษาไทยได้ ซึ่งเราสามารถมีให้ดาวน์โหลดในเว็บไซต์นะครับ ใช้งานง่ายมากครับผม แค่ sync แล้วก็ดูได้เลยลื่นไหลสุดๆเลยครับตัวนี้นะฮะ เนี่ยฮะ เป็นไลฟ์นี่เขียนว่าไลฟ์นะฮะ สามารถกลับไปกลับมากล้องหน้ากล้องหลังได้นะครับผม โอเคครับ ผมขอจบการรีวิว ส่วนของ Blackvue DR หกห้าศูนย์ แต่เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณมากครับ